สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นายอำเภอลั่นเจ้าหน้าที่มาทำงานแล้ว ชี้แจงหลังหนุ่มโพสต์ไม่มีเจ้าหน้าที่สักคน นายอำเภอแจ้งแล้วหลังหนุ่มโพสต์มาทำธุระตั้งแต่ แปดโมงครึ่งยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาทำงานสักคน กรณี เฟซบุ๊ก ชื่ออยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก ได้โพสต์คลิปณอำเภอแห่งหนึ่ง ซึ่งประชาชนได้เข้ามาใช้บริการพบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่มาทำงานกันสักคน ห้องมีเพียงเก้าอี้เปล่า ไร้ผู้คนต่อมาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นเวลาทำการ มีเพียงเจ้าหน้าที่มาเปิดทีวี แต่กลับไม่มีพนักงานมารับเรื่องภายในว่าอำเภอทำงานแม้แต่คนเดียว จนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ผู้ถ่ายคลิปได้เห็นมุมกล้องโดยรู้ว่าอำเภอนี้ซึ่งเริ่มมีประชาชนมานั่งรอใช้บริการ แต่กลับยังไม่มีเจ้าหน้าที่แม้แต่คนเดียว ล่าสุดนางสุวรรณาวรรณศรี นายอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น มีหนังสือชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้น พร้อมระบุว่าขออภัยที่ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกในการรับใช้ รวมถึงน้อมความรับผิดพลาด และได้กำชับให้พนักงานปฏิบัติในระบบให้เร็วขึ้น เพื่อบริการประชาชนตามเวลา หลังจากที่หนุ่มติดต่อราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที จนกระทั่ง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ไม่ได้พบเจ้าหน้าที่สักราย หนังสือดังกล่าวระบุว่าตามที่ปรากฏในโซเชียลมีเดีย กรณีอำเภอบ้านฝางไม่มีเจ้าหน้าที่ใช้บริการจนถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที อำเภอบ้านฝางขอชี้แจงว่า คลิปดังกล่าวเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักทะเบียนอำเภอบ้านฝาง มีเจ้าหน้าที่มาเปิดห้อง และเตรียมปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ แปดโมงสิบห้า และได้เปิดให้ประชาชนมาใช้ก่อนถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีให้รับบัตรคิวก่อน ก่อนทำหน้าที่ได้เตรียมปฏิบัติงานโดยเปิดทีวี เปิดพัดลมและอนุมัติเปิดระบบงาน ซึ่งบริการลงทะเบียนภาคสี่ได้อนุมัติระบบเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที หลังจากนี้ได้รับอนุมัติได้เปิดระบบแล้ว เจ้าหน้าที่จึงเข้าระบบเพื่อกำหนดสิทธิ์ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน เบิกบัตรประจำตัวบัตรประชาชน และนำบัตรเข้าเครื่องผลิตบัตร ซึ่งต้องใช้เวลาการในการเตรียม อนุมัติเปิดระบบเวลา สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อเสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ได้ใช้บริการประชาชนตามลำดับคิว งานทะเบียนราษฎร์ ผู้นับถือบัตรคิวที่หนึ่งไม่มารับบริการ และหญิงคนที่ปรากฏในคลิปได้รับงานบริการประชาชนเป็นคิวที่หก สำนักงานทะเบียนอำเภอบ้านฝางมีบุคลากร บัตรประชาชนจำนวนสองคนคือปลัดอำเภอหนึ่งคน และลูกจ้างหนึ่งคน งานทะเบียนราษฎร์และงานทะเบียนทั่วไปสองคน คือปลัดอำเภอหนึ่งคน และเจ้าหน้าที่หนึ่งคน ดังกล่าวเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงานตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที หลังจากที่เปิดห้องประชาชนเข้ามารับบัตรคิว และขออนุมัติระบบแล้ว ระหว่างรออนุมัติให้เปิดระบบเจ้าหน้าที่ได้ขึ้นไปรับนำเอกสารค่าส่งธรรมเนียมที่ห้องการเงินชั้นสอง เจ้าหน้าที่อีกคนขึ้นไปลงปฏิบัติงานชั้นที่สอง เจ้าหน้าที่งานประจำบัตรประชาชนเตรียมพัสดุอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์ อำเภอบ้านฝางกราบขออภัยและน้อมรับในความผิดพลาดที่ทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้รับความสะดวกในการรับใช้บริการ และขอขอบคุณที่สะท้อนความคิดเห็นผ่านสื่อในครั้งนี้ ซึ่งอำเภอบ้านฝางจะได้นำไปปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการที่ดีขึ้น และให้กำชับเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงาน ขอเปิดระบบให้เร็วขึ้น และสามารถให้บริการประชาชนตามกำเวลากำหนด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีก ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ